สวัสดีแฟนๆ sudsapda ค่ะโบกี้ไลอ้อนค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ ได้มาเป็นผู้มอบโอกาส
จริงๆก็ยังเรียกได้ว่ายังเซอร์ไพรส์อยู่ นับตั้งแต่ตอนที่เขาติดต่อมาจนถึงตอนนี้ที่ได้มาเป็นโค้ชจริงๆ ที่ตัดสินใจรับเพราะรู้สึกว่ารูปแบบรายการที่มีในปีนี้ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ตัวโบเองก็รู้สึกว่าอยากดูด้วยซ้ำที่แบบได้มีโค้ชคนที่ 5 ได้มีความหลากหลายในการแบบว่าให้โอกาสคนมากขึ้น โค้ชคนที่ 5 ก็จะคือจะทำหน้าที่แบบว่าให้โอกาสคนที่อาจจะมีความสามารถแต่ว่าไม่ได้ไปต่อ เนื่องด้วยอาจจะเป็นความตื่นเต้น เวลาที่เราประกวดเนี่ยเราสามารถทำได้แค่ครั้งเดียว ก็คือแบบครั้งเดียวที่จะมีไฟส่องหน้าเรา ครั้งเดียวที่จะอยู่บนเวที รวมถึงเป็นครั้งเดียวที่เราจะเปล่งเสียงที่เราซ้อมมา ได้แค่ครั้งเดียว ถ้าตอนนั้นตื่นเต้น ถ้าตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่าสถานการณ์หน้างานมันไม่สามารถควบคุมได้ โดยปกติแล้วเราจะไม่มีโอกาสที่2 แต่ด้วยความที่ตัวโบเองเคยประกวดมาก่อน แล้วค่อนข้างเข้าใจมากๆเกี่ยวกับความควบคุมไม่ได้ในสถานการณ์หน้างานของตัวเอง ไม่ว่าเราจะซ้อมมาแค่ไหนก็ตาม ก็จะมีโอกาสเสมอที่เราจะหลุด ในครั้งแรกที่ได้แบบประกวดนี้ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหน้าที่ที่ได้ให้โอกาสคนที่มีความสามารถจริงๆ มาใช้โอกาสเนี้ยเหมือนเป็นโอกาสใจเย็นสำหรับเขาอะที่จะใจเย็นแล้วก็ซ้อมแล้วก็ลองกลับมาคิดใหม่ว่าเอ้ยเราทำรอบที่แล้วเราพัฒนาจากรอบที่แล้วได้ยังไงบ้าง แล้วก็นำสิ่งที่ทำพลาดไปเมื่อรอบแรกเนี่ยมาปรับปรุง ในรอบ 2 ซึ่งก็คือ Second Chance The Voice Comeback Stage ค่ะ หนึ่งก็คืออาจอยู่แล้วสถานการณ์หน้างานที่ณตอนนั้น ได้ร้องไปเป็นยังไง สองก็คือ น้ำเสียงก็อยู่แล้ว The Voice Thailand แล้วก็เฟ้นหานักร้องที่เป็นนักร้องจริงๆ ที่มีเสียงที่ไพเราะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ส่วน3ก็ดูจากความแบบว่า เราสามารถนำเสียงเนี้ยทำอะไรได้หลากหลายรูปแบบไหม หรือว่านำไปทำรูปแบบอื่นนอกจากที่เขาร้องได้อีกหรือเปล่า แบบความหลากหลายทางการร้อง รวมถึงทักษะทางการได้ยินทางการฟัง เพราะว่าการร้องเพลงเนี่ย มันไม่ใช่แค่ร้องร้องร้องอย่างเดียว โดยที่เราไม่ฟัง เราต้องฟังทั้งคนฟังว่าเขา ฟัง feedback ของคนฟัง รวมถึงฟังสิ่งที่เราร้องอยู่ แล้วก็รวมถึงดีไซน์การร้องในอนาคตว่าเรา improvise อะไรได้บ้าง ก็คือจะดูจากทักษะในหลาย ๆ ด้าน ซึ่ง ก็อาจจะไม่ได้มองแค่สถานการณ์หน้างานอย่างเดียวว่าอุ๊ยวันนี้คุณตื่นเต้นน้อยคุณควบคุมสถานการณ์ได้ดีมากที่สุดหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ต้องดูรวมๆกันหลายๆด้านค่ะอย่างน้อยแล้วเราเป็นคนให้โอกาสเราเนี่ยถ้าเราดูจากเรื่องหน้างานอย่างเดียวอ่ะมันอาจจะไม่ได้ชี้วัดทุกๆอย่าง ก็ได้ อาจจะมีทักษะหลายๆอย่างที่หลายๆคนหรือตัวคนที่ร้องเองอาจจะยังมองไม่เห็นตัวเองว่าฉันร้องฉันไปได้มากกว่านี้หรืออนาคต ฉันเป็นได้มากกว่าที่ฉันเป็นอยู่ ฉันจะดีฉันจะเป็นเวอร์ชันฉันที่ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่า คำเดียวที่คิดเสมอว่าพวกคุณไปอยู่ที่ไหนมาทำไมความสามารถเหล่านี้ถึงพาพวกคุณมาบางคนก็ อาจจะมาตอนที่แบบโตมากๆแล้วทั้งๆที่เสียงเขาเพราะมาก หรือบางคนก็อาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสได้มากับหลายๆอย่างบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนก็รอแบบเวลาที่เหมาะสมที่จะได้มาจริงๆอ่ะรู้สึกจริงๆว่า โหคนเหล่านี้พวกคุณไปอยู่ไหนมาแล้วพวกคุณมีพรสวรรค์พวกคุณมีพรแสวงและพวกคุณแบบ สมควรที่จะได้เข้าประกวดรายการนี้สมควรที่จะได้รับสิ่งนี้มากๆเพราะว่า นี่คือเสียงที่แบบที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าความโชคดีของการได้เป็นโค้ชก็คือได้นั่งฟังความหลากหลายของแต่ละคนที่มาจากทั่วมุมของประเทศไทยแล้วก็แต่ละคนสุดยอดมากๆเหมือนเป็นรางวัลชีวิตมากๆที่ได้ฟังแต่ละคนแล้วรู้สึกว่าหู มีคนแบบนี้อยู่ในโลกถึงแม้บางคนเนี่ยจะเป็นคนที่ อาจจะทำได้ไม่เต็มที่ในรอบ Blind Audition ที่แบบว่าเอาจริงหลายๆคนผู้ชมทางบ้านอาจจะมีคิดบ้างว่าบางคนเนี่ยทำไมเราใช้เกณฑ์อะไรถึงเลือกเข้ามามีคนถามเยอะมีคนเห็นเยอะบางทีก็มีคนดราม่าบ้างแต่ว่า ก็รู้สึกว่าอ้าวไม่เป็นไรคุณยังไม่เห็นแต่ฉันเห็นละ ถ้าฉันเห็นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำให้คุณเห็นเหมือนที่ฉันเห็นเองละกันว่าเขาดียังไงแล้วเขาสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นโดยเป็นเขาที่ดีสุดมันจะอยู่ในทิศทางไหนซึ่งโอเคในความสามารถในการปรับของเรามันก็จุดหนึ่งมันก็พยายามเลือกคีย์เลือกโน้ตหรือเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้กับลูกทีมมันก็ไม่ใช่ความสามารถของโค้ชทั้งหมดอะเพราะว่าเรามั่นใจว่าคนที่เราเลือกมาคือคนที่เราเลือกแล้วว่าคนเหล่านี้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ โดยที่ เขาเองก็ต้องมี กำลังในการเติบโตด้วยตัวเขาเองเช่นกันมาบวกกับความที่โบก็ต้องพยายามที่จะปลุกปั้นให้เขาเป็นเขาที่ดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องแบบไปบังคับเขาไป force เขาอะไรเงี้ยอย่างเลือกเพลงหรืออย่างอะไรเงี้ยจะมี choice ให้แต่ละคน ได้มีโอกาสที่จะ แสดงความคิดเห็นว่าตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองเหมาะกับเพลงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ก็ไม่ใช่เป็นการแบบฉันจับให้เธอร้องเพลงนี้เธอไม่รู้จักเธอก็ต้องไปเพราะบางคนมันจะมีความแบบ มันไม่ได้เข้าปากเขาแล้วเขาก็อาจจะแบบไม่ comfortable ที่จะร้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง แต่ละคนเนี่ย ก่อนที่จะได้รับการโค้ชเขาก็จะได้รับ สิทธิเสรีภาพในตัวเองที่จะ เลือกสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดในการแข่งแต่ละรอบค่ะ สิ่งเดียวที่กดดันนะหน้าที่โค้ชตอนนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นการพูดหรือการสื่อสารที่อาจจะดูยังไม่ค่อยมีวุฒิภาวะมากพอด้วยความที่ตัวโบเองเนี่ยโอเคโบเป็นคนพูดมากก็จริงเวลาโบอยู่กับเพื่อนแต่ว่าเป็นคำที่ไม่เป็นทางการแล้วก็ เป็นคำที่สื่อสารไม่เก่งซึ่งเวลาพูดเนี่ยอาจจะดูมีความแบบยังมีความเด็กยังมีความแบบไม่ได้มีวุฒิภาวะมากพอที่จะสื่อสารแบบในฐานะโค้ชแต่ว่า สิ่งนี้แหละน่าจะเป็นสิ่งที่กดดันสุดในเรื่องของการ ผลักดันลูกทีมหรือว่าในเรื่องของการโค้ชของลูกทีมให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ย เรื่องนี้ค่อนข้างรู้สึกว่าแบบ มั่นใจว่าเขาจะต้องดีขึ้นแล้วก็เราทำดีที่สุดแน่นอน จริงๆโบแอบรู้สึกว่าพอเรามาเป็นผู้ให้โอกาสที่2แล้วเนี่ยค่อนข้างเหมาะที่ตัวโบจะเป็นคนให้โอกาสนั้นต่อเพราะว่าตัวโบเองเป็นคนควบคุมสถานการณ์หน้างานณตอนประกวด The Voice เนี่ยถ้าหลายๆคนย้อนกลับไปดูตัวโบเองก็อาจจะไม่ได้ทำดีขนาดนั้นไม่ได้ร้องดีขนาดนั้นเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่แบบว่าก็คือไม่ได้รู้อะไรแล้วก็แค่มาร้องแล้วก็ร้องด้วยความตื่นเต้น ซ้อมมา200ร้องจริงเหลือ20คือเราก็เป็นคนหนึ่งที่ตื่นเต้นกับหน้างานมากๆโดยที่แบบเราเข้าใจตรงนั้นมากอะว่าตรงนั้น มันอาจจะทำลายความมั่นใจหรืออาจจะทำลาย ความสามารถพิเศษของคุณ มากๆได้มากๆเลยด้วยความที่มันเป็นแสงสีเสียงนั่นแหละรู้สึกก็เป็นโอกาสที่เหมาะมากๆที่ The Voice ให้โบมาให้โอกาสคนที่เขาต้องการโอกาส อีกทีหนึ่งค่ะ ก็คือการ ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยได้เห็น ตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่หลากหลายขึ้น ที่ มีรอยยิ้ม มีความสุขเพราะทุกอย่างมัน enjoy แล้วอะในด้านสภาพจิตใจรวมถึงความสามารถที่มีอยู่แล้วอะ มันก็จะมี แรงบันดาลใจรวมถึง เราก็จะมีสมรรถภาพอะในการอยากทำผลงานอยากทำเพลงต่างๆอะ ที่เราร้องอะให้ดีได้มากขึ้นดีที่สุดที่เป็นตัวเราได้อยากทำให้เขาเชื่อ อย่างที่เราเชื่อในตัวเขามาตลอดค่ะ สิ่งที่ต้องมี หลากหลายรูปแบบมากเลย จะบอกว่ามีความสามารถก็ไม่น่าจะได้เพราะว่าทุกคนที่ประกวดมีความสามารถหมดเลยสำคัญที่สุดเหรอให้อย่างหนึ่งแล้วกันสติ เพราะว่าการมีสติ เป็นสิ่งสำคัญมากเนื่องจากการเป็นนักร้องนักดนตรีเราค่อนข้าง มีความสำคัญที่จะควบคุมสถานการณ์ทางหน้าเวที ถ้าเรามีความสามารถอย่างเดียวแต่เราไม่มีสติณตอนร้องอยู่ หนึ่งอาจจะลืมเนื้อ สองอาจจะโฟกัสในกล้ามเนื้อที่เราจำมาได้ไม่ได้ดีขนาดนั้น สามอาจจะแบบจำ blocking ไม่ได้สี่อาจจะตื่นเต้นไปกับแสงสีเสียงจนมากเกินไปสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้เราไม่มีสติอะพอเราไม่มีสติปุ๊บก็ทำให้เราเสียหลายๆอย่างไปที่เราไม่ควรจะเสีย แบบนั้นดีกว่าค่ะจริงๆสำคัญกับทุกอย่างเลยซึ่ง มาให้พูดแบบนี้ตัวโบเองก็ยังไม่มีบ้างบางครั้ง <laughs> แต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นสิ่งที่แบบมันอาจจะควบคุมไม่ได้ในบางครั้งแต่ว่าเราพยายามควบคุมมันได้แล้วก็ พอเรามีสติ ในการทำอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานการร้องเพลงอะไรแต่ละอย่างอ่ะมันก็จะทำให้ส่งเสริมสิ่งเหล่านั้นให้ดีขึ้นโดยที่ตรงตามเป้าหมายที่เราอยากจะสื่อ ลุ้นไปกับทุกๆคนค่ะลุ้นมากๆแล้วก็ทั้งโค้ชทั้งเอาใจช่วย ทั้ง ผลักดันแบบ ทุกๆอย่างที่ทำได้ กับ ลูกทีมแต่ละคนที่จะทำให้ เขาเข้าไปสู่จุดที่ดีที่สุดต่อเขาจะได้ไปต่อหรือไม่ไปก็ตามอ่ะแต่อย่างน้อยเขาจะได้รับรู้แล้วว่า ตัวเองดีขึ้นได้ในทุกๆวันค่ะ ประทับใจมากประทับใจมากรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับชีวิตตัวเองและชีวิตคนอื่นแบบโอเคไม่มากก็น้อยแบบว่า อย่างน้อยเรามาทำอยู่ตรงนี้จริงๆเราได้มาเห็นพี่ๆทีมงานที่เขาเหนื่อยอะไรกันมาเราได้มาเห็นความตั้งใจของผู้แข่งขันหลายๆท่านอะไรเงี้ย มันฮีลจิตใจมากๆในการที่ให้โอกาสคนที่เขาควรจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งอะแล้วก็ได้ทำเต็มที่มากๆในการ คือตัวโบเองอยู่กับเสียงดนตรีมาตลอดทั้งชีวิตเรียนก็เรียนดนตรีจบมาก็คือดนตรีดนตรีร้องเพลงดนตรีร้องเพลงอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่า เราได้ถ่ายทอดแบบ ความรู้อาจจะไม่ได้มากมายแบบนั้นแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นสิ่งที่อาจจะนำพาชีวิตหรืออาจจะเป็นอุทาหรณ์อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งได้ก้าวขึ้นไปสู่ ความฝันได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แบบรู้สึกก็เป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็คิดไม่ผิดที่เราเลือกที่จะแบบรับงานนี้มาค่ะ น่าจะอยากขอบคุณตัวเองมากกว่าค่ะที่ไม่ได้ยอมแพ้แล้วก็ ทุกครั้งที่ล้มไม่ว่าจะล้มหน้าขมำยังไงก็ยังลุกขึ้นมาอยู่ดีนี่นะสุดท้ายก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ อาจจะไม่ได้เรียกว่าประสบความสำเร็จหรือใดๆขนาดนั้นแต่ว่า ในวันนี้ กลับมา9ปีแล้วอะ วันนี้เราได้มารับตำแหน่งที่ ฮีลใจคนอื่นรวมถึงฮีลใจตัวเราเองรู้สึกขอบคุณตัวเองที่แบบมาประกวด The Voice ในวันนั้นค่ะ จริงๆรู้สึกว่าเวที The Voice มันเป็นเวทีที่ relate กับตำแหน่งที่โบอยู่ณตอนนี้ก็คือการให้โอกาสที่2อยากจะบอกว่า The Voice คือเวทีสำหรับนักร้องจริงๆรวมถึง The Voice บอกโบว่าโอกาสมีอยู่เสมอ ถ้าคุณเลือกที่จะเข้าไปคว้ามันค่ะ อย่างแรกคือโอกาสก็อาจจะไม่ได้เดินไปหาทุกคนบ่อยๆเนาะแบบว่าโบก็เคยอยู่ในจุดที่โบเองก็ไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีทางเลือกแต่ว่าตัวเราเองอะเลือกที่จะเดินไปคว้าโอกาสหรือใฝ่หาโอกาสนั้นได้ค่ะรวมถึงทุกครั้งที่แบบหลายๆคนมีความฝันบางคนก็จะยอมแพ้ซะก่อนหรือว่าบางคนก็อาจจะล้มกับอุปสรรคใดๆก็ตามแค่อยากบอกว่าทุกครั้งที่ล้มอะจงฮีลตัวเองแล้วลุกขึ้นมาทำตามความฝันนั้นอยู่เสมอค่ะที่สำคัญมากๆเลยเวลาคนเราจะทำตามความฝันได้สำเร็จคนเรามักจะต้องตื่นก่อนค่ะค่ะก็ขอฝาก The Voice Thailand ค่ะก็ปีนี้รับรองว่าดุเดือดเข้มข้นพร้อมทั้งมีโบกี้เป็นโค้ชคนที่ 5 ใน The Voice Comeback Stage นะคะที่ on air ไปและสามารถรับชมได้ทางช่องทาง YouTube ของ The Voice Thailand นะคะจะบอกว่าปีนี้เนี่ยไม่ธรรมดาหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยปีนี้ก็เรียกได้ว่ากลุ่มคนที่มาก็ยังคงเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถแล้วก็เข้มข้นแบบคือไม่สามารถบอกได้ว่าเข้มข้นกว่าปีไหนปีไหนไหมเพราะว่าทุกปีเนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักปีแล้วก็แต่ละปีเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับสังคมของเรามากมายนั่นแหละอยากให้หลายๆคนก็รับความแบบหลายๆอย่างในความเปลี่ยนแปลงเจตนารมณ์ของรายการก็แน่นอนอยู่แล้วเปลี่ยนแปลงเพื่อให้พัฒนาให้เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดสิ่งที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้หลายๆคนแบบว่าเปิดใจรับชมแล้วก็ช่วยร่วมเชียร์ผู้เข้าแข่งขันหลายๆท่านที่มีความสามารถมากจริงๆแล้วคุณจะต้องเชื่อในตัวเขาเหมือนที่โค้ชเชื่อมาเสมอค่ะ